สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี หลังจากที่ผมได้หายไปหลายวันนะทุกคนเนื่องจากว่าผมโดน น้ำท่วมทุกคนผมเข้าห้องไม่ได้ ก็เลยต้องมานอนที่ทำงานแล้วก็ผมก็ติดงานอีกเนี่ยผมก็เลยแบบ เออไม่ได้มาทำให้ดูเลยทุกคน แล้วก็วันนี้คือเราสะสมจี้ที่ อ่าที่เราเล่นมาที่มัน login แล้วก็เล่นแผนที่ใหม่นะ เออที่มันเล่นแผนที่เนี้ย แผนนี้นะ แล้วเราจะได้อ่าสุ่มการ์ดนะดินแดนหิมะเออ นั่นแหละคือผมจะมาเปิดให้ดูนะ แต่มันมีอีกอันหนึ่งที่ผมจะต้องเปิดเนี่ยใช่ไหม ผมจะต้องเล่นบนดินแดนหิมะอีก สี่ครั้งนะโอเค มาดูกัน สี่ครั้งนะ คือก่อนที่ผมจะผมอยากจะเปิดทีเดียวเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นตัวที่ชนะเร็วที่สุดก็มีแต่ครูนะเดี๋ยวเรามาเดียวเดียวกัน มาดูว่าเราจะเจอใครนะ โอ้โหเจอครูด้วยกันเลยทุกคนสงสัยเขาน่าจะทำอีเวนต์เหมือนเราเลยนะ เราได้เล่นเป็นคนแรกเราจะต้อง ถ้ามีดอกกุหลาบนี่คือ ไม่อยากทำอะไรเลยทุกคน เราทำได้แค่อย่างเดียว อุดทุกอย่างที่มันอุดได้เยอะที่สุดนะ มันมีแค่อันนี้เฉยๆมันไม่ได้มีอันนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไร มันมีแค่ ลองเสี่ยงดูไหม มาตรงนี้ก่อน แล้วหมวกหมวกมันไม่ชาร์จเลยนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ จัดตรงนี้เลย มาดูว่าโครจูวิกหรือลมนะ ผ้าทอย อีกาเขาไม่ออกนะ ดอกกุหลาบอย่าโดนพอแล้ว อ่าเราไม่โดนนะ แต่ครั้งต่อไปก็ไม่แน่นะ แต่เงินเราคือมันหมดแล้วอะ ทีนี้เห็นทีน่าจะไม่รอดโดน มันจะกลับมาหาเราดูหมวกเขายังชาร์จเลยแต่ของเราไม่ชาร์จ อ๋อของเขาเป็น ไม่ใช่หมวกของเขาเป็นไอ้อันนั้นนะ เป็นคอสตูมโอ้โหดูไม่เบิ้ลอีก อ่ะกู้ มันบอกว่าเล่นเดนดินแดนหิมะสองครั้งใช่ไหมมันไม่ได้บอกว่าให้เล่นให้ชนะใช่ไหม แต่ที่จริงเรามีออฟออฟเจาะฟองอยู่นะทุกคน ล้มเลยถ้าเป็นแบบนี้โดนทั้งสองอย่างคือล้มไปเลยนะ แต่นี่เจอใครเจอพระนะ คนเล่นเป็นคนที่สองไหมโอ้โหยังได้เล่นเป็นคนแรกเหรอ ใจโคทำด้วยเลยพี่ ให้เกียรติคนกลับมาเล่นหน่อยไม่ได้เลยเหรอ ไป ทีนี้เราต้องทำอีกแบบนึงนะทุกคน เจอพระก็ต้องหนีไปให้ไกลที่สุด โอ้โหไม่เบิ้ลอีก ยกไปก่อนนะ คิดอะไรไม่ออกก็ยกไปก่อน มันมีอะไรบ้างนะ หมูดิชาร์จ ไม้กุหลาบ ปืนฟองสบู่แล้วก็สุดท้ายเป็นกอลลาโรซูเปอร์ มันมาแล้ว นะ รอบที่หนึ่ง โดนซะแล้ว ชาร์จไปก่อนมันยังไม่โดนดอกกุหลาบนะ โดน ดอกกุหลาบเข้าไปเต็มๆเลยทีนี้ ล้มไปเลย สองตาแพ้ทุกตา แพ้เพราะอะไรได้เล่นก่อน ตลอด วันนี้มันเป็นวันอังคารด้วยมันจะไม่ให้เรา มันจะไม่ให้เราชนะแล้วทุกคน ผมรู้ว่าที่มันไม่ให้เราชนะเพราะมันเป็นวันอังคาร เพราะมันต้องการจะเผาเงินเราไง มาแต่อีกตาหนึ่งนะ อีกสองตาสิเนาะเราจะต้อง แต่นี่เจอบาลานเมเรียวแน่เลย ไนกี้อ๋อเป็นไนกี้ โอ้โห ใจคอพี่ทำด้วยอะไร ได้เล่นก่อนทุกตาเลยเอาชนะไปเลยไหมถ้าจะขนาดเนี้ย มันไม่มีการวิกนะ ไม่สนละไอ้ตะเกียงวิเศษนั่นมันคือการวิกหรือเปล่าไม่สนละ โจมตีอย่างเดียวสร้างบ้านเออวิกอย่างเดียว โอ้โหไม่ออกด้วย เอาเบิ้ลสวย สวยเลยทีนี้ มาแล้ว เตรียมตัว ที่ไหนก็มีเยอะแยะไม่ตกตกตรงนั้นเฉย ถ้ามันติดดอกหลาบนี่ยอมเลยนะ กูอีกอ่ะ อ๋อมันไม่มีดอกหลาบ ตุยเลยทุกคน ดูสภาพ มาอีกตาหนึ่งมา มันต้องเล่นอีกตาหนึ่งอ่ะไม่งั้นมันจะไม่ได้เปิดจี้นะ แต่อันนี้ผมจะปล่อยมันออโต้มาดูว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อ ก็ยังได้เล่นเป็นคนแรกอยู่ ไม่มีการวิกเราก็เหมาเลยทุกคนแต่นี้ อืม มันมาแล้วมันมาใกล้เราแล้ว ลงคุก อ๋อ ไม่ใช่ เรายังมีโล่อยู่เราไม่กลัวหรอก ใช่ไหม มีโล่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เบิ้ลสองก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะทุกคน ก่อนที่ผมจะหลับไป หลับไหลไปแบบไม่รู้ตัวนะ อืม ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย เพนกวินเราจะได้อะไร อืม เป็นแหวนอะไรสักอย่าง ไม่รู้เอาไว้แลกอะไรนะ ดูหน่อยสิคืออะไร นี่หรือเปล่า แลกสามร้อย มันจะไม่หายนะทุกคน โอ้โห หนึ่งพัน โอ้ ถือว่าแจกอยู่นะ มา มาดูกันเลย ชิ้นแรกเราจะได้อะไร นี่ ฉลองให้กับสองร้อยซับของเรานะ โอ้โห โหดูนะชิ้นนั้น โอ้โห ชิ้นนี้คือกาก อือหือ มีแล้วไม่อยากได้ โอ้ มีแล้วไม่อยากได้ ไม่อะไรดีเลยเหรอ มีแต่ของกากๆทุกคนเดี๋ยวอีกทีสิ ห้าสิบไม่ต้องลุ้น เนี่ยมันจะเป็นห้า ผมบอกแล้วไม่ต้องลุ้น นิโค มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเหรอ อีกที่หนึ่งนะทุกคน นี่ชิ้นสุดท้าย เพราะว่ามันจะโหด โอ้โห อีพี โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามเราด้วยการ์ดด้วยเอาแถมให้อีกหนึ่งใบ โอ้โห อย่างโหด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ ผมง่วงมากเลยนะทุกคน บ๊ายบายไปละ